ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางรำพูนตันติวณิชชานนท์สมาชิกสภา องค์การสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานีเขต 9 ซึ่งประกอบด้วยอำเภอนาจรวยอำเภอบุญทลิกอำเภอสิรินธรตำบลโนนกอกพรรคไทยสร้างไทยดิฉันมีข้อหารือท่านประธานดังนี้ค่ะดิฉันได้รับการร้องเรียนจากท่านนายกวรพจน์บุตรมาศนายกเทศมนตรีตำบลบุญทลิกนางกันหาโพธารินประธานสภาเทศบาลตำบลบุญทลิกสมาชิกสภาเทศบาลบุญทลิกผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านในเขตเทศบาลชุมชนตำบลบุญทลิกนะคะว่ามีขยะใจกลางเมืองขอสไลด์ด้วยค่ะ ซึ่งเป็นทำเลเจริญที่สุดของชุมชนอำเภอบุญทลิกนะคะขยะดังกล่าวนะคะเป็นสถานที่ราชการนะคะสถานที่ราชการท่านประธานดูภาพไปเรื่อยๆนะคะมีที่ทำงานบ้านพัก เสาธงชาติสวนต้นไม้ ปล่อยปละละเลยมานานนับ10 ปีบ้านพักก็ร้างสำนักงานก็ผุพังค่ะไม่มีการปรับปรุงและซ่อมแซมกลายเป็นแหล่งอบายมุขในเขตชุมชนเทศบาลบุญทลิกนะคะเป็นแหล่ง ชุมชนที่ ไม่น่าดูเลยค่ะอยู่ในเขตเทศบาลนะคะ ขยะใจกลางเมืองนี้ก็คือสำนักงานของอบ.11 เดิมนะคะปัจจุบันเป็นของกรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทำให้ประชาชนชาวอำเภอบุญทลิกขาดความเชื่อถือในหน่วยงานชาวบ้านต้องการค่ะ 1. ขอให้ปรับปรุงซ่อมแซมใส่ใจพัฒนาทั้งสำนักงานบ้านพักสวนต้นไม้และปรับปรุงภูมิทัศน์ทำให้ประชาชนเข้าไปพักผ่อนหย่อนใจได้ข้อ 2 ลดอบายมุขต่างๆโดยป้องกันแนวเขตไม่ให้ใครเข้าไปบุกรุกสำนักงานหรือว่ามีมิจฉาชีพนะคะข้อ 3 ค่ะหากไม่มีงบประมาณที่จะปรับปรุงหรือว่าพัฒนาก็ขอคืนให้ราชพัสดุแล้วให้ทางเทศบาลตำบลบุญทลิกจะได้จัดสรรงบประมาณพัฒนาเป็นสวนสาธารณะเป็นที่ออกกำลังกายพักผ่อนหย่อนใจแก่ประชาชนทั้งอำเภอบุญทลิกค่ะดิฉันก็ขอฝากท่านประธานสภาถึงพระท่านพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอบคุณท่านประธานค่ะ